สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับ ในประกาศคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เรื่องหลักเกณฑ์เพื่อสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินงานและบริหารจัดการระบบหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ พศ 2561 นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเอกสารแนบท้ายประกาศคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ ในข้อที่ 7 นะครับ เงินกองทุนหลักประกันสุขภาพ ให้จ่ายเป็นค่าตอบแทนสำหรับเจ้าหน้าที่หรือลูกจ้างของท้องถิ่นที่ได้รับการแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับการ ดำเนินงานและบริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพ ที่เข้าประชุมคณะกรรมการ หรือคณะอนุกรรมการ หรือคณะทำงาน ให้เบิกจ่ายในอัตราเท่ากับกรรมการหรืออนุกรรมการ หรือคณะทำงานแล้วแต่กรณีนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ของท้องถิ่นเนี่ยที่ได้รับแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็สามารถเบิกค่าตอบแทนได้นะครับ ต่อมาในข้อที่8เนี่ยเงินกองทุนหลักประกันสุขภาพ ให้จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางของคณะกรรมการ ที่ปรึกษา อนุกรรมการคณะทำงาน และเจ้าหน้าที่หรือลูกจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่รับการแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่ การดำเนินงาน และบริหารจัดการกองทุน ให้เบิกจ่ายได้ในอัตราไม่เกินระเบียบของทางราชการโดยอนุโลมนะครับ ทั้งนี้เนี่ยโดยการอนุมัติของประธานกรรมการ นะครับ